สวัสดีครับพี่น้องป้องปกพี่น้องป้องไปสู่ผู้สู่คนครับวันนี้
มาเลย
อยู่ที่ช่อง YouTube ศักดิ์ชัยเพชรลำเพลินครับผม วันนี้มาเบิ่งบรรยากาศครับผมการพัก ผ่อนคลายในวันหยุดครับผม
อืม
นี่สวัสดีพี่ปิงปิงครับผม
สวัสดีครับพี่น้องครับ
นี่ไอ้ไส้ผมกินข้าวแล้วกินข้าวแล้วบ่ไอ้
วัน กินแล้วครับกินกับข้าวแล้ว
ข้าวก่อนเลยฮ้อนแห้งนั่นท่าน
หวานหวานหวานอะไร
เออ
พอต้มแมมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย จุ่มแมมต้มเลย
เป็นอย่างพัดลมมันเป็นอย่าง
มันมันไปซื้ออะไรมันก็เย็นอยู่แต่เนี่ย
เออ
มันมันซื้อออกมาหอดบ้านหอดทองเนี่ยมันก็ไม่เย็นมันก็ไม่เย็นนะนี่
เห็นบ่เอ้า
เออ
แปลแปลว่าโทษพัดลมหรือโทษเฮาบัด
โทษบักขายไปละ
เป็นอย่างมันเหม็นบ่
บ่ วันนั้นที่บ้านมันก็เย็นวูโอ้สบายสบายวันนั้นหอนหมอหอนมาอะไรมันก็ไม่เย็นตั้งเสีย
เห็นบ่
ถ้าลงเทียเร็วก็ไม่เย็นไหม
ผม แย่อยู่นั่นน่ะพังทิ่มแล้วซื้อใหม่
โอ้ คือไม่งั้นผมมีหามเลยป่ะ อดตายดูเอา
อยู่เอาเนาะพี่เนาะ
หอนเอาวะโอ้
แต่ยังดีที่เฮาอยู่กลางทุ่งนายังมีลมซอยเฮาอยู่
น้ำพ่อก็ บอกท่อมันขาแม่เด้อ
ผมมีทางมีทางเดียวพี่ที่บ่บ่อยากอันร้อน
ยัง
ซื้อโลงเย็นมาตั้งไว้แล้วก็เปิดแล้วก็เข้าไปนอน
โล โลกเสียหนาไปเดี๋ยว
แม่น
อ่างน้ำ
ยามยามหายเย็นก็ปิดแล้วก็ออกมานอนข้างนอก
เมียน น้ำทิ้งมาท้องขวดแต่ว่าลูกคู่
<laughs>
กี่เดียวหรอ
นี่
ตัวนี้สถานที่เป็นนี่
เซเว่นพุ่นแหล้วพี่แล้วเนาะไปเซเว่นน้องเขาสิซื้อมาให้ใหม่
บัวสถานที่เป็นนี่โต้สั่งนี่
โอ้โทรสั่งบ่ได้มาบ่
ตั้งมันตั้งโต้เป็นหนแท่งทั้งเวทเรียกว่าปีจะเลย
อืม
ว่าปีทุ่ม
เห็นบ่
โอ้ ก็อย่างละ
พี่น้อง นี่บรรยากาศนั่นนั่นก็น้องแซกกี้
เขาไอ้ซักนั่นล่ะ
แซกกี้ก็
การรอดบ่อย
อันนี้ก็น้องเมย์ครับผม ไลฟ์สดทักทายพี่น้องทางช่อง YouTube
ไม่เรียน ไม่เลย
น้องเมย์ น้องเมย์เนาะ
ไม่เลย
เมย์อะไรเมย์วิภาดา ครับผม แต่จะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศภายในสำนักงานเพชรลำเพลินครับพี่น้อง นี่ นี่ กำลังเฮ็ดป้ายไฟอีกอันครับผม ป้ายไฟบางส่วน นี่ป้ายไฟ เพชรลำเพลินเพชรลำเพลิน <laughs> นี่พี่น้อง เออ อันนี้ก็พ่ออ้วน พ่ออีพ่อสิเฮ็ดหยังนี่
โอ้ยพอไปเห็นนั่นเขายืนมันคนนี้
พักผ่อนแล้วเนาะกินข้าวกินน้ำแล้ว
ตูนผู้เฮ็ด
ครับผม อันนี้ก็ พระเอกทานหน่อย <laughs> กำลังซักเสื้อผ้า
เหม็นคักครับ
เหม็นอะไรเหม็นเจ้าของเนาะ
เดี๋ยว
เออนี่นี่พี่น้องบรรยากาศภายในสำนักงานเพชรลำเพลินครับพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศ ร้อนอบอ้าวร้อนอบอ้าวหุ่นอีพ่อเฮาอีพ่อพรชัย กำลังหาน้ำหาซองไปรับประทานครับ นี่สำนักงานเฮาพี่น้อง จะพามาเบิ่งทาง บ้านเรือนไทยฝั่งทางพี่ครับ มื้อนี้ก็อยู่กันแบบ มื้อพักผ่อนครับผม นี่อ่ะ นี่ก็ห้องครับผมห้องอาจารย์นักดนตรี ครับผม พออยู่ บรรยากาศภายใน ของเฮ็ดห้องครับผมเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางครัวครับผม ทางครัวครับผมซิงค์น้ำก็เริ่มเรียบร้อยแล้วพี่น้อง พี่ซิงค์ซิงค์ล่างของน้ำ ซิงค์เฮ็ดของครัวครับผมโพ้นเรียบร้อย สุดยอดครับพี่น้อง เนี่ย มองเฮ็ดกับข้าวครับ อืมทักจะพาไปเบิ่งบรรยากาศ หน้าสำนักงานครับพี่น้อง บรรยากาศหน้าสำนักงานตอนนี้ก็ร้อนพี่น้องร้อนบ่มีอิหยังเปลี่ยนแปลง นอกจากความร้อนพี่น้อง นี่พ่อตู่ก็ กำลังสิ กลับบ้านไปพักผ่อนครับผม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศ บ้านผีพี่น้อง ว่าเฮ็ดหยังกันตอนนี้เนาะ ครับผม บ้านผีทำอะไรกันตอนนี้ครับผม นี่ครับผม ครับผม
ใช่ไรกับบ่ดีเนี่ย ที่พี่เคยบอกว่าโครงหน้าหนูสวย เดี๋ยวสีเสียร้านปีดอกว่าซั่น
งานมันก็บ่มันบ่มันบ่ไทยเท่มัน
เอาซูมซูม
ซูมคักๆ
คิวเขาบ่ได้เขียนเองนะสดสดๆซูม
ออกซิเจนมันเขาบ่ บ่ได้
ซูมสาย
บ่ได้รับออกซิเจน
มักแท้ๆสวัสดีครับน้องบีจากพี่นัตกรค่ะ
ซูม สายซูม
ใครอยากฟังปิงปิงร้องเพลงไซวาสีมาจังหันมอบพวงมาลัยให้บอสแน่ว่าสันว่า
นี่ นี่พี่ปิงปิงก็นั่ง เซ่อเซ่อพี่น้อง
เอาแม่บ่ยอมบ่
เอาผู้ใดสิให้มาไล่พี่ปิงสิร้องอะไซวาน
บ่เอาบ่ฮ้อนสิว่าอยู่ในห้อง
นี่เบิ่งอ้ายชาย
ไซวาสีมาจังหัน
อันนี้เขาบ่เอิ้นเขาบ่
อยู่วัดนี้มาโดนแล้ว แววว่าสิได้ปัจจัย
ขอบคุณพี่ลูกทองค่ะ พี่ลูกทองจบแล้วค่ะ
อยู่ข้างนอกครับ
ขอบคุณพี่ลูกทอง
โอ้ยอยู่นี่ครับ
ตั้งแต่ทางมีแต่ขี่ไง
ห้าร้อยนะครับ ขอบคุณพี่รูปทองด้วย ขอบคุณพี่รูปทองด้วยนะครับสำหรับ อ่ามาลัยน้องเมย์ห้าร้อย แล้วก็ช่วยค่าเต็นท์ ไว้ไปออกงานห้าร้อยนะครับสำหรับน้องสาวขอบคุณครับ
พ่อ
ตอนนี้น้องสาวกำลังถ่ายคลิปเล่นครับ
ตัด ตัดผมไม่
น้องๆอยู่กับเพชรลำเพลินไป
ตัดผมไม่บ่
เรือ
นานๆเด้อ
คือพ่อเลยพ่อ
ครับผม
งานโผล่มาหลาย
เหรอ
เรือ
โบค่ะ
<laughs> พี่พี่จะตื่นยังเนี่ย
กินกินน้ำ
<laughs> ปิงปิงน้ำ
อาบน้ำ นี่เราจะไม่อาบเจียวสองเนาะ
แม่เป็นเป็นเบาๆวะ
ด้วยนะ
อาบน้ำพี่อาบน้ำ
จะไม่พ่อไม่อาบเจียวสองพี่น้องเอ
มันบอกผีฝัน้เห็นผีบัว
ย พี่น้อง
ผมผีอำครับ
อยากหัวแห้งขึ้นค่ะ อันนอนอยู่ดีๆได้ยินเสียงคนร้องเพลงไหมคะพี่น้องหนูก็ร้อนเฮ้ยหูฝาดหรือเปล่ามันขึ้น
บ่มีคนหลอกพี่ตาผีอำอ้ายนะ
มันขึ้นนี่หูฝาดหรือเปล่านะคะ
พี่อ้ำอาเพียน
ถ้าขันจงมาตัดออกตัดออกก็เสียดายเนาะ
ลุกขึ้นมาผีอำ
บัดได้แทนมันมีนักร้องอยู่แถวนี้ค่ะพี่น้อง คณะผีก็อยู่บ้านเนี่ยค่ะคณะผีก็อยู่
มันมีสีขาวเนาะ
เห็ดปิงปิงอันนี้ก็บรรบรรยากาศท้องนาพี่น้องครับ
ก็เลยมานอนบ้าน ไอ้ซักเป็นคนกลางมุ้งให้ค่ะปิดปิงปิงนอนขวางบันไดขึ้นบ่ได้
ปล่อยมันขาวเลยเหรอพ่อ
เหยียบไปเลยขึ้น
เพี้ยนใหม่เนาะ
น้องเอไปรับหนูย่างให้เลยเดี๋ยว
พี่น้อง บรรยากาศท้องไร่ท้องนา
เนียน
บอกบอกบอกให้
ผมพี่น้อง
แต่ว่าพยายามเด้อเนี่ย
ต้องใช้
อันนี้ก็บรรยากาศครับผม
คนบางคน
การอยู่การกินการนอนพี่น้อง
บ่ได้ออกเงินก็เมา
นี่อับ ส่วนหมู่หมู่เขียวกับของซักที่นอน
เขาเลยไปกินแต่เขาเขาเลยบ่ชวนเอาจ้อย
ครับผม ไปใส่พี่
ว่าจะไปเงาตัว
อืม
พี่ไอ้ฝากเงา
บ่ได้ดอก
ที่แรกที่แรกก็ว่าสิจงกันละพ่อมัน
จะฝากเงี้ยวเลย
มาใหม่ๆมันฮอดพี่แล้วดิก่อนก่อนสิมาตกแต่แล้วดิ
ใส่ว่าสิไปจางหาร
ครับผมนี่พี่น้องบรรยากาศแล้วก็สิเป็นโค้งเล็กเวทีพี่น้องครับขนลงจากรถ แล้ววันนี้ก็สิขนขึ้นรถคือเก่าครับผม จะได้พี่น้องวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้พี่น้องทางยโสธร อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรอย่าลืมไปให้กำลังใจเด้อครับผมหลังโลตัส จังหวัดยโสธรครับผมพี่น้องทางยโส อย่าลืมไปให้กำลังใจหมอลำเพชรลำเพลินเฮาพี่น้อง ไปให้กำลังใจ แรงเชียร์แรงใจแรงสนับสนุนพี่น้องครับ จังได้ก็ฝากไว้นำแน่จากคณะหนึ่งในหัวใจมีรักแฟนเพลง เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้อง หมอลำเพชรลำเพลินเฮา บรรยากาศภายในสำนักงานมื้อนี้ก็บ่มีอิหยังมากมายพี่น้องครับ อยู่กันแบบพี่แบบน้อง ว่างก็ไลฟ์สดทักทายพี่น้องทางช่อง YouTube ครับผม นี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็ป้ายไฟ ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการเรื่องป้ายไฟครับผม ป้ายไฟหมอลำเพชรลำเพลินพี่น้อง ทางพ่อผู้ใหญ่บ้านเราทางแม่พรก็ดำเนินการในการติดตั้งป้ายไฟครับผม เป็นอีกส่วนหนึ่งของวงหมอลำเพชรลำเพลินเหมือนกันพี่น้องนี่ครับ ป้ายไฟคือโลโก้ของหมอลำคือกันครับ ครับพี่น้อง จั่งใดก็ช่วงท้ายคลิปแล้วครับผมมื้อนี้ศักดิ์ชัยมาพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศภายในสำนักงานเพชรลำเพลินครับ จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้นำแหน่หมอลำเพชรลำเพลินหรือช่องศักดิ์ชัยเพชรลำเพลินครับ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ